การแต่งตั้งผู้ดูแลแผ่นดินและการแต่งตั้ง ผู้คุ้มครองโลกเมื่อหิริโอตตัปปะทรงเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ศึกษา เรื่องราวของความละอาย และความเกรงกลัวต่อผลของบาปกรรม พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งบัญญัติให้หิริโอตตัปปะเป็นธรรมะคุ้มครองโลกและคุ้มครองแผ่นดินดูแลประชาชน ในเมืองจิตตนคร เมื่อหิริโอตตัปปะ ไปเฝ้าพระราชา เจ้าเมืองของจิตตนคร ก็ทรงบอกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าหิริโอตตัปปะคือ ธรรมะ คุ้มครองโลกผู้ดูแลแผ่นดิน เมื่อเจ้าเมืองจิตตนครได้ฟังแล้วก็ เห็นดีเห็นงามด้วยว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว หิริโอตตัปปะก็แนะนำ บุคคลอีกบุคคลหนึ่งให้เจ้าเมืองจิตตนครได้รู้จัก บุคคลคนนั้นก็คือ นายศิล เจ้าเมืองจึงถามว่า นายศิล ท่าน มีหน้าที่อะไร ทำยังไงหรือ นายศิลก็บอกว่า ข้าพุทธองค์ก็คือ ผู้ดูแลความปลอดภัยของประชากรทั้งหลาย ไม่ให้ละเมิดเรื่องราวของศีล ประชากรอย่างเรามีทั้งหมด ศีล5ข้อบ้าง ศีล8ข้อบ้าง ศีล10ข้อบ้างศีล227บ้าง เจ้าเมืองก็บอกว่าโอเค เราจะ อนุมัติ ให้ท่านเป็นผู้ดูแล ทีนี้นายสิงห์ก็บอกว่า ข้าพุทธเจ้า ขอ ผู้ช่วยอีก2ท่าน อะไรหรือ นายวินัย นายวินัย นายวินัยนี่ก็ นายวินัยกับนายจริยธรรม เอามาคุ้มครองเป็นผู้ออกกฎหมาย แล้วทีนี้ นายสิงห์ก็บอกว่า ข้าพเจ้าขอสำนักงานด้วย อ้าวสำนักงานของท่านคืออะไรเราจะอนุมัติไหนลองพูดมาสิสำนักงานของข้าพเจ้าก็คือ ไตรทวาร อะไรคือไตรทวารอ๋อประตูทางเข้า ที่จะสกัดกั้น พวกลักลอบเข้าเมือง ไตรทวารก็คือทวารทางกาย ทวารทาง วาจา ทวารทางใจ ที่เราเรียกว่านะประตูทางเข้าของกิเลสตัณหานะ เราก็จะออกกฎหมายคุ้มครอง 1 ศีล5 ศีล8 ศีล10 ศีล227 ทาง ที่นี่ฝ่ายตรงข้ามนะฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายสมุทัยก็มองแล้ว พวกฝ่ายธรรมะเริ่มจะคุ้มครองเราแล้วมันยึดครอง ไตรทวาร ทวารทั้ง หูตาจมูกลิ้นกายใจ แล้วทีนี้เขาก็นั่งปรึกษากันนะฝ่ายตรงข้ามเราจะก่อตั้ง มันจะต้องมีการถกเถียงกันในสภาเราต้องขอตั้งสภาขึ้นมาว่า ข้าพระพุทธเจ้า นายสมุทัยนี่ ตั้งแต่ท่านเกิดมาท่านก็เกิดมาจากเรา พวกท่านทั้งหลายรู้หรือเปล่าว่า ท่านจะร่ำรวยนะ ถ้าท่านไม่มีพวกเรา ไม่มีโลภะ ท่านจะรวยได้หรือไม่ ท่านไม่สามารถที่จะรวยได้ท่านต้องเกรงกลัวทำไมกับโลภะ ท่านรู้จักลูกน้องเราชื่อ โทโสไหม ถ้าไม่มีเขาอ่ะ ท่านจะมีอำนาจไหม จะมีคนเกรงกลัวหรือเปล่า รู้จักความสุขที่ได้รับไหม โมโหอ่ะ ก็คือ โลภ ลาภะโทสะโมหะที่เราเรียกเป็นนั่นนะฮะ ความรักความโกรธความโลภความหลงทุกอย่างอ่ะถ้าสิ่งเหล่านี้อ่ะ เราไม่มีแล้ว เมืองท่านจะเจริญหรือเปล่าความสุขท่านจะมีหรือเปล่าความร่ำรวยท่านจะมีหรือเปล่าความมีอำนาจคนจะเกรงกลัวท่านจะมีหรือเปล่า สมุทัยเขาบอกเพราะเขาอยู่สิ่งนี้มานาน พวกท่านนะ ทำไมต้องเกรงกลัวเรา ตื่นเช้ามานะ พวกท่านก็ต้องร้องเรียกมองหาเรา ท่านยังไม่ไปไหนเลยสิ่งแรกที่พวกท่านทั้งหลายต้องจับ ก็คือโทรศัพท์ ท่านมีอะไร เห็นไหมล่ะ โมหะ โทสะ ลาภะ ท่านยังต้องร้องเรียกหาเราอยู่เสมอนะ อย่าเกรงอย่ากลัวไปเลย โลกนี้จะสดสวยโลกนี้จะสีชมพูโลกนี้จะเจริญรุ่งเรืองก็เพราะมีพวกเรานี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นทีนี้ ในสมุทัยก็เริ่มคุ้นคิดแล้ว เราจะต้อง ยึดไตรทวารคืน ประตูทั้งสาม ประตูทางกาย ทางวาจาทางใจ เขาก็จะประชุมกันนะเพราะว่า ในสมุทัยนี่มี ตัณหา108ตัณหา108แล้วก็มี กิเลสอีก 1,500 เป็นพรรคพวกที่คอยเข้ามา ลักลอบเข้ามาทางตานะ บางทีเขาก็จะส่ง ออกไป เราก็จะ อย่างสมมุตินะ อย่างมองเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา เขาก็จอยกระซิบท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมือง ท่านรู้หรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นนะ อดีตชาติที่แล้ว เคยเป็นคู่ครองของท่าน ชาตินี้จึงมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเขาจะพูดอย่างนี้ แต่ว่าฮิริโอตปะ ก็จะบอก แล้วในศีล ก็จะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันผ่านไปแล้วอดีต มันผ่านไปแล้วปัจจุบันเราต้องรักษาศีลเพื่อ ลดละเลิกวิบากต่างๆที่เราทำอยู่นะ สองฝั่งนี้ และแล้วนายสมุทัยเริ่มจะทนไม่ไหว บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาเปิดสภาถกเถียงกันดูที่ว่า ชีวิตนี้ที่ท่านอยู่แบบนี้ ท่านอยู่แบบ ห่มเหลือง ท่านอยู่แบบชุดขาวท่านอยู่แบบพนักงานท่านต้องอาศัยเราหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ คุณก็ตกลงไปซะ ถ้าข้าตกลงไปในสมุทัยหรือว่าหิริโอตปะอยู่ด้วยกันไม่ได้มันต้องละขาดจากกัน พระราชานะ เริ่มคุ้นคิดนะ เริ่มคุ้นคิดนะ การที่พระราชาคุ้นคิดอย่างปวดหัวมันก็เป็นเหตุผลทาง นายสมุทัยเริ่มได้เปรียบแล้วเห็นไหมล่ะสุดท้ายท่านก็คิดแล้ว เริ่มวินเวียนแล้ว หิริโอตปะก็บอกว่า ท่านอย่าไปคิดอะไรมากมายเกินไปเลย ไม่นานหรอก เรื่องราวของสมุทัยมันก็จะจางหายไปเพราะว่าเป็นแค่เพียงความคิดเพียงชั่วคราวไม่นานอารมณ์ก็ต้องเปลี่ยน แม้แต่อารมณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นพรรคพวก เพื่อนของนายสมุทัยเรียกว่านางอารมณ์ พระราชาก็ฟังนะ ฟัง เหตุผลของท่านนี่ทำให้เราได้ฉุกคิดทำให้เราได้ ร่มรื่นขึ้นทำให้เราได้เย็นลง ความปวดหัวความคุ้นคิดเราได้จางคลายลงไป สมุทัยก็เริ่มแล้ว เพราะฉะนั้น ข้าจะต้อง ยึดไตรทวาร ยึดกายวาจาใจคืนจาก หิริโอตปะ ไม่งั้นสิ่งนี้จะเป็นเพศภัยกับเราอย่างแน่นอน ว่าแล้ว นายสมุทัย ก็เริ่มดำเนินการ ในครั้งที่สอง ในคลิปนี้อาตมาก็ขอขอบคุณสำหรับ อาจารย์คำติชมด้วยนะ อย่างที่ อาจารย์พงษ์พัฒน์ด้วยอาจารย์พงษ์พัฒน์ที่อยู่ห้องเรียนด้วยแล้วก็ สหธรรมิกด้วยนะครับนะ แล้วก็เราจะเล่า ให้ฟังไปเรื่อยๆเรื่องราวของจิตตนครนี่เป็นเรื่องราวของหิริโอตปะธรรมะ คุ้มครองโลก ซึ่งพุทธองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงมีหิริโอตตัปปะที่มั่นคงแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจท่านให้ มั่นคงตลอดไป